สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi Run Flash นะคะ นี่ค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นี่นะคะ คัดเอาคมๆแสงเข้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED PHOENIX PRO-MAX นะคะกำลังไฟ 55 วัตต์นะคะ พร้อมด้วยกรอบวงแหวน LED Bm Style นะคะ พร้อม Devil Eye ตาแดงนะคะ เป็น Red Devil นะคะ และ Daylight ไฟเลี้ยว Turning นะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานมาทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ